อันนี้กับเพิ่งอบไหมครับผมผมสิเบิ่งได้หือผ้าเบิ่งน้องกันเมื่อนี้ครับสิเป็นยังไง เห็ดบด อาจจะ เป็นไหนแน่มื้อนี้ มาเลยก็ได้ครับ นี่ครับมันบ่ฮ้อนเหตุผลมันที่มันบ่ฮ้อนมันบ่ค่อยกิน มันถือต้มออกมาจังซี่เป็นดอกมากเขาก็เริ่มกรีดแล้วเด้ เขาสิกรีดแต่มีกรีดจิ๊บมันนี่เขาก็ฉีกออกนี่ผมฉีกผมมาตั้งเก็บซื่อๆครับ
ครับ
คือตุ้มออกมาน้อยๆนี่คือสิเป็นเห็ดบดเด้นี่นี่นี่สิเป็นเห็ดบดเด้ครับนี่
อืม
นี่จังซี่ คือความร้อนช่วงนี้มันมันบ่อยากได้ปานใด ครับแต่ว่าถามว่าคันมันบ่เกิดก็บ่เป็นหยังเด้เขาก็ถามฮ้อนรอบใหม่ก็ได้ค่อยอบใหม่อีก
อ๋อ
ครับเห็ดนี่มันเชื้อมันก็เต็มก้อนจังซี่มันบ่เป็นหยังเด้
ครับครับ
ครับ นี่แหละดอกเห็ดบดสิมาแล้วครับนี่ ต้องมาเบิ่งซุมื้อนะแต่ว่า เห็ดบดที่เขาจะเอาไปถ้าจะเอาไปเนาะ เปิดจุกออกกับเฮ็ดจังซี่ล่ะอาจจะเห็นในคลิปอยู่ดอกหรือว่าหดน้ำยังพื้นอย่างเดียวได้ตอนนี้ครับ
ไอ้มีความชื้น
ความชื้นให้สร้างความร้อนนี่แหละให้ค้างไอ้น้ำนี่แหละครับมันสิร้อนของมันเองเอาของมันเองนะครับยังสิจังสิเป็นอันออกนี่นี่มาแล้วครับมันนี่มาแล้ว นี่นี่ถุงนึงมาแล้วมันนี่มันมันมาเห็นไหมครับมาแล้วเด้ ผมก็ต้องมากรีดถุงออกเพราะว่าหยังเพราะว่าเดี๋ยวดอกสิใหญ่ขึ้นมามันสิติดถุง
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ยังอบอยู่เด้บ่ทันเปิดผ่าเด้ครับ กลางวันสิร้อนกว่านี้
อ๋อ คันมันออกแล้วค่อยกรีดถุงออก
อ่าครับแม่นแต่ว่าคันเฮาบ่เปิดอากาศจังซี่จักหน่อยมันบ่บานเด้มันก็สิยาวเป็นยาวว่าซื่อ เขาต้องเปิดลมเปิดให้ให้มีอากาศเข้ามันจังสิเป็นดอกพวกนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเขาเขามาหดน้ำพื้นทุกมือเขาก็จะมาเบิ่งเขาก็ต้องมาฉีกถุงนี่ออกเลยครับต้องกรีดออกแล้วตัวนี้ก็กรีดออก นะครับ อันนี้ก็เห็ดบด
อืม
ครับ
เดี๋ยวมีอีกบ่
ก็มีสามเห็ดแค่นี้ครับมีนางฟ้ามีเห็ด ขอนขาวมีเห็ด อัน บดนี่แหละครับเห็ดกระด้างเขานี่แหละ นี่ครับมันบ่ฮ้อนมันบ่องศาบ่ได้ อุณหภูมิบ่ได้ครับ
มันมันอยากหนาวอยู่แม่นบ่
ครับ ต้องต้องนั่งดี นั่นก็ยี่สิบห้าองศานึงครับ
โอ้ แล้วมีฮอดตัววัด
แม่นครับต้องวัดไป
อ๋อเครื่องวัด
ครับคือปิดไว้หมดเลยครับตอนนี้ตอนนี้ถ้าก็ปิดไว้บ่ทันเข้า นี่ครับได้ยี่สิบห้าองศาผมตั้งไว้สี่สิบห้าถ้าสิบห้าสิดังดอกมันบ่เป็นหยังดอกครับ ก็คือเดสายตัวนี้ไปวัดข้างในนั่นแหละความร้อนความหยัง แต่ข้างล่างมันก็ได้อยู่สี่สิบ ครับ แต่ผู้อันนี้ก็บอกสู้กันฟังล่ะสำหรับผู้เอาไปว่าเฮ้ามันคือบ่เกิดขึ้นอยู่ฟาร์มแต่ว่าอยู่ฟาร์มก็บ่เกิด <laughs> ตอนนี้
อย่าอย่าอย่ามาแต่ผู้เอาไปปลูกไหม
เอออย่ามาต้องผู้เอาไปครับ
มันอากาศมัน เย็น
ครับ อันไหนเทียนของแม่นี่จังสิจังเฮ็ดค้อนเขาอย่างเขาก็สามารถฉีดน้ำใส่หนาก้อนได้เลยครับ
ตอนเช้านะ
เนี่ยทุกทุกเฮ็ดแหละครับที่ที่เขาที่เขาฉีกถุงแล้วแม่
ครับ
คือจังของผมมีคอกเดียวที่ตอนนี้คือเขาเพิ่งเขาเพิ่งเขาเพิ่งแกะออก เขาเพิ่งแกะออกสิเขาบ่ทันหดคือระหว่างการอบนะเขาสิแกะตัวนี้แกะปุกแกะแกะปอกแกะหยังออก
ครับ
แล้วเขาสิหดพื้นซื่อๆครับ คือให้มันหอบมองไงว่าท่านเห็นน้ำถือตัวนี้ เวลามันออกออกเนี่ยก็ที่เบิ่งเมื่อกี้นะตีนเห็ดออกมาเป็นนอกมานะ
นอ
ครับครับ
เขาจะมีดกรีดติ๊กเขาก็ฉีกตรงนี้แต่ว่าถุงมันสิขาดถึงนี้แล้วล่ะตรงนี้จะไม่เป็นเป็นเป็นถุงคือเก่า
อืม
ครับ
เอาแค่ปากออก
ครับบัดที่นี่ มันพอเบิ่งแล้วนะมันช่องออกบ่หลายเด้นอมันบ่ คันเฮาบ่อั่นคันเฮาบ่ห่วงสิเอาซุ่มเกิดก่อนนั่นเฮาก็ต้องบ่ต้องฉีกก็ได้แต่ว่าใจใจแล้วเขาจะ ก็ฮู้อยู่หรอกว่ามันหนาวแล้วมันบ่ออกเฮาก็ต้องฉีกถุงให้หมดเลยเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาต้องเปิดอากาศเฮาจะรดน้ำเพราะว่าคันเฮาบ่รดน้ำอันนอที่มันเกิดมาก่อนก็สิบ่บาน
มันสิยาวไปเลย
ก็สิเหี่ยวก็สิแห้งซื่อๆนะก็สิเสียทิ่ม เฮาเอาซ้ำนั้นก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าเฮาฮู้อยู่มันบ่มันบ่มันมันเย็นเนาะมันบ่อยากออกนะครับ
แม่นอยู่
อากาศมันเย็นเนาะอืม
ครับ
มันร้อนติค่อยออก
แม่น แม่นครับเห็ดมันร้อน แต่ขอนขาวก็ต้องอบมือหนึงสองมือมันก็มันก็ขึ้นเนาะครับขอนขาว นี่แหละครับขอนขาวอยู่คอกนี่ครับคันจะเอาไปมา
ยิงเอาไหนอ่ะ
เอาค้อนขาวนำ บดเฮาบ่ต้องเอาหลายก็ได้มันคือส่งยาก
ครับ
ค้อนขาวกันเฮ็ดนาง
นี่ขอนขาวแม่เพิ่นจะโอ้โหตรงนี้ครับ
ฟ้า
นี่ยังได้เฮ็ดหยังมาเลยนั่นนี่นะ ผลนางฟ้ามาด้วยนี่
ค้อนค้อนขาวนี่จะง่ายกว่าเห็ดบดแม่นบ่
แม่นครับยังไงเฮ็ดคือกันแต่ว่ามันอบแค่เดียว
อืม
ตั้งแต่ อบก็เกิดโลดเกิดก็ตัดไปบ่ได้แต่งตีบ่ได้บ่ได้อบไหมนี่ดินะครับเก็บกินไปเรื่อยๆ ครับ เนี่ยแม่เพิ่นปูพานี่เพราะว่าหยังเขาเอิ้นกระตุ้นเพิ่นตรง เพิ่นอาจจะพังลงแล้วล่ะนี่เพิ่นเลี้ยงขึ้นใหม่แล้ว
อืม
กระตุ้นหมายถึงว่าเพิ่นอยากให้เชื้อมันเดินนั่นสินะครับให้มันนั่นไปครับนั่นแหละ
ครับครับ
ขาวๆนี่เสื้อมันบ่อ้าย
แม่นครับเชื้อเดินเต็มหมดแล้วแต่ว่าในสิก็อย่าเอาไปเพราะว่าหยัง เป็นหยังคือว่าดำๆมันอยู่ข้างเทิงจังซี่ เพิ่นเอาซุ่มจังซี่เพื่อว่าหยังให้มันหดน้ำโดนไปมันมันจะรีบเร็วกว่าหมู่มันจะรับน้ำหนักหมู่บ่ได้เลยว่าเอาของข้างล่าง
อืม
อืม
นี่แม่ว่าอะไรครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อืมครับ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ มาแต่ทางไหนเนาะคะนี่
มาแต่กรุงเทพโอ้
มาตรงเทียบตรงมาเลยว่าซั่นครับ
นี่
อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะอีแม่
ถามทางพอดีใกล้ๆ
ให้ส่งแล้วแล้วว่ามันแพงค่าส่งก็เลยมาเอาเอง
ตามน้ำหนักเนาะ
อืม
แม่นครับ สิบก้อนนะครับเกือบสิบโลจังสิแม่
อืม
ข้อยอั่นสั่งอ้ายไว้อย่างละสามสิบเนาะแต่ว่ามันแพง
ครับ แม่งเขากาตรงคือว่าขันยกใกล้จังสินะเขาบ่อยากเสียค่ารถจังสิแม่ครับเขาเติมน้ำมันถึกกว่านั้นนะคันว่า
แม่นแล้ว
แม่นอยู่
ครับ
เอาอัน เห็ดขอนขาวสิบเนาะ
มันเท้าสิบ ครับ
เอายังเก่า
ก้อนละเท่าใดอ้าย
ก้อนละสิบบาทครับ
โอ้ย
ครับ
แต่เห็ดบดเนี่ยอยากได้อยู่หั่นคือส่งเอาอย่างละสิบก็ได้เห็ด
คือคันคันเฮ็ดบดเอาไปกะถามว่าถ้าบ่ทันฮ้อนหรือเฮาบ่ทันอยากว่าจังไสเฮาก็เก็บไว้หั่นล่ะ
อืมมันก็ยัง
ให้มัน
เพราะว่าหนาว
คือเก่า
ครับ
มันบ่ค่อยออกไหมเพราะแม่ว่าท่านอบเลย
ครับ
บ่
คือเอาไปก็ปัญหานี่ครับซุ่มนี่เฮ็ดบดหมดแล้วครับนี่
เอาอย่างละสิบกันเห็ด
ครับ ทิ่มไว้แล้วทิ่มไว้แล้วมันก็ดันออกมาเองครับ คันดันนี่ตั้งอบ จังเฮ็ด
ไอ้เห็ดนางฟ้าเอา อย่างละยี่สิบ
ยังละตั้งฝายี่สิบก้อน
จ้ะ
อ๋อครับไปน้องฟิล์มไปนับเฮ็ดซอยกัน
ยังยัง
เอาครับโชคดีโชคดีครับตาดมาตรงเทพพระท่านหอดบ้านนะครับแวะมาเอาเห็ดก่อน ยาวมาจากกรุงเทพเลยครับพี่น้อง เอาเอาเขามาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซ่อง แล้วแวะเอาเห็ดไปกินน้ำครับ นะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนครับสวัสดีครับ